มิกเซอร์ยังยังไม่ได้พูดเพราะว่า switching บางตัวมันเสียบไมค์กับกล้องคู่กันเลย
แล้ว interface เสียงมันคืออะไร
interface เสียงก็ไอ ตัวที่แปลงอ่ะตัวแปลงเสียบเข้าในกรณีที่แบบ ไอ
ตัวแปลงเสียงอะนะ
ช่องช่องอันเนี้ยเหมือนโน้ตบุ๊กอ่ะ
จำเป็นต้องใช้ไหมอะ
ก็ถ้าเราไม่อันนี้มิกเซอร์มันก็ไม่จำเป็นนะมันจะอยู่กับ switching ที่เป็น ยู เอส บี ต่อเข้าคอมเลยครับ
อืมแล้วก็สายเสียงเนี้ย
สายเสียง สายเสียงส่วนมากที่เรามาต่อตอนนั้นเรามาต่อไมค์เนาะ แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้าไมค์สายมันยาวอ่ะ สายมันยาวๆก็จะไม่ใช้สายเสียงเพราะว่าเราตั้งตั้งไมค์กับกล้องอยู่ใกล้ผู้พูดอยู่แล้ว นึกออกไหมต่อให้ถ้าอ๋อเขตนี้เราตั้งกล้องอยู่นี่ก็ได้นึกออกป่ะ
นี่ครับอันนี้ อัน
อืม
เพราะภาพ
นี้คือถ่ายทอดสดอันนี้
อืม
เนี่ยเสียงหลังครับ delay นิดนึง
ลอง switching ได้ไหม
อืม
อันนี้ อันนี้คือถ่ายทอดสดอันนี้
แล้วมันมีตัวไหนที่ว่ามันไม่ให้มัน delay อะไรพวกเนี้ย
เนี่ยเสียงทดสอบ มันมันไม่ได้ครับมันต้อง delay อยู่แล้วสิบวิไม่เกินนั้น
มัน ไอที่เราฟังนี่มันไม่ได้ delay นะครับ มัน
มันมันคืออะไรที่มัน delay ที่ตอนนั้นคุยกัน
ก็สัญญาณอินอินเทอร์เน็ต
คือ คือเวลาคนพิมพ์มา เวลาอยู่ใน stream มันจะ delay สิบวิ
อ๋อ อย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยววันนั้นที่
หรืออะไรนี่แหละ แล้ว หลัง
ที่ผอแพ้โคเขาแนะนำมามันคืออะไรตัว ตัวแปลงเสียงเหรอหรือไง
อ๋อไม่ใช่
นะ
อันนั้นนะแกแค่แนะนำว่าให้ใช้ไมค์แบบไมค์บลูทูธก็คือเหมือนเล่นดนตรีอ่ะอ่าก็คือไม่ต้องไปต่อกับมิกเซอร์อะไรเงี้ยมันเป็นชุดกล้องกับไมค์เลยแค่นั้นนะ อ่าทีนี้
อืมอืม
อันนี้มันไม่ได้ delay นะแต่คือปลายถ้าถ้าพี่กองเพชรหรือปลายทางไปฟังอยู่ข้างนอกอ่ะมันไม่ได้
อืม
delay
อืม
แต่อันนี้คือปกติ
นั่นแหละ
อืม
เพราะต้นทางมันต้องใช้เวลาในการ
ปกติ
ถ่ายทอดสดออกไปอ่ะประมาณสองสามวิ
อืมอืม อืม
เห็นไหม เสียงผมเป็นปกติ เห็นไหมปิดก่อน
ครับ
ปิดก่อน อ่ะทีนี้ ก็พอทีเนี้ยเวลา switching ถ้าตัวเนี้ยมันจะมันจะกดในนี้เลย
อืม
ถ้าอีกหน้าจอหนึ่งพี่แคปอีกอันหนึ่งได้ไหม
อันไหน
ใช้อีกอันหนึ่งได้ไหมหน้าจอ
อันไหน
มันมันตัวอะไรนะที่ว่ามันเสียงพูด
อันไหน
วันนั้นเสียงพูดอะไร
ถ้านี้เป็นหน้าจอใหม่
อันไหน อ๋อ
ใช้กล้องอีกตัวหนึ่ง มันต้องเพิ่มกล้องคนละตัวถูกปะ
อ่าเดี๋ยวพี่เรากล้องอันนะอันนั้นกล้องโน้ตบุ๊กอะ
เวลาเสียงพูดแล้วมัน
อันนี้เนาะ
อ่า
ก้องอ่ะเสียงพูดแล้วมันก้องอ่ะมันไม่ให้มันก้องอย่างเงี้ย
อ่ะ อืมผม อันไหน
เสียงพูดแล้ว
ไม่ใช่ครับ อันนี้มันเป็น <laughs> อันนี้มันเป็นกล้องไอ้เป็นไมค์โน้ตบุ๊กครับ อันนี้ที่ที่ได้ยิน
หมายถึงเสียงพูดแล้วไม่มันกล้องคือ
อ๋อ
เวลาผมเข้าใจว่าผมไปหลายที่อ่ะ
อ่ะ
เวลาเขาพูดเขาอยากให้เหมือนพูดไมค์
อ่ะ อย่างอย่างนี้นะ
เหมือน
เห็นเห็นเห็นเนี่ยจะเป็นหน้านี้
เหมือนพูดไมค์ยังไงคือพูดปุ๊บ
รูปนี้ยังไม่มาปึ๊บแต่ผมกดปุ๊บจะไปเลย
เขาจะได้ยินเสียงเอาลำโพงด้วย
สักแป๊บหนึ่งอันนี้ก็จะมา
ซึ่งตามความเป็นจริงมันไม่ควรเป็นอย่างนั้นไง
ที่ถ่ายทอดสดก็จะมา
อืม
ที่
อืมเนี่ยมาแล้วครับอันนี้เนี่ย
พี่กุ้งนึกออกไหม ถ้าเกิด
อืม
อุปกรณ์คุณไม่ได้ต่อแบบเป็น mix ใหญ่อะทำไม่ได้ การที่พูดปุ๊บแล้วมันออกลำโพงอ่ะแสดงว่าลำโพงนั้นมันต้องยิงมาเข้าไมค์เราใหม่ดิแล้วมันก็จะวนเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
อืมอืม
มันก็สะท้อนแล้วก็กล้องออกไป แต่ที่วันนั้นที่เราทำคือ ก็พูดไปเลย คนที่นั่งในห้องประชุมก็ฟังน้ำเสียงท่านผอสดๆฟังน้ำเสียงท่านรองสดๆแต่คนที่ฟังเรานะ เขาก็ได้ยินผ่านไมค์เข้าไปในโปรแกรม แล้วคนที่เขาพูดกลับมา เราก็จะได้ยินเขาผ่านลำโพงแค่นั้นเอง แต่หมายถึงว่าถ้าจะทำให้แบบ เวลาผอพูดแล้วมันออกมาลำโพงด้วย อันนั้นก็ หามิกเข้าตู้นะ <laughs> มาสวิต เพราะว่ามันต้องใช้ตัวแยกเสียงแยกลายเสียงอะไรเยอะ ไมค์ก็ต้องคุณภาพแบบ โอเวอร์ความมากเลย
โอเค
นี่เรา
อันไหนมันจะหายไปนะสายเสียงต้องมีใช่ไหม สายแลนไม่ต้อง สายแลนเดี๋ยวทำเดี๋ยวพี่เอาของพี่เอาของมา
เข้าหัวหนีบแก๊ปแป๊บเดียว แค่พี่จำสีมันเฉยๆเสียบเสียบเสียบแล้วเอาตัวกดมันกดแป๊บเดียวไปแล้ว ไม้หนีบ เนี่ยไม้หนีบเนี่ยต้องไปดูว่ามันต้องใช้
ไม่เนี่ย
interface หรือเปล่า เพราะว่า ตัวไม้หนีบปกติมันแค่เอวขึ้นมา เอวขึ้นมาตรงเนี้ยนะ ไม้หนีบไอสายที่เราเนี่ย มันไม่มีแบบสายยาวสิบห้าเมตรมาให้เราไง
ตัวไหน
ถ้าเกิดมีสายขนาดนั้นแล้วก็สบาย แต่แต่ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้มันจะมีหรือเปล่าต้องต้องไปดูก่อน
นะต่อไปต่อไปส่งโลโก้ไป
อ่ะลอง switching สิ
ปุ๊บส่งสาย บี บี ไป
ทีนี้ห้องอ่ะถ้าทำแบบนั้น
แป๊บนึง
มันจะมีสายเสียงอยู่แล้ว
อ่ะเห็นไหมส่งปุ๊บมันมันค่อยขึ้นเลย
แต่ ถ้ากล้องตัวเนี้ยผมทำอีกหน้าจอหนึ่งไว้ล่ะได้ไหม
ได้
พรีวิวลองทำให้หน่อย
แอดกล้องตัวหนึ่งไงมีกล้องหลายๆตัวก็ใส่ได้เลยแต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้ากล้องอ่ะมันไปเสียบที่ switcher แล้วมันจะเป็นตัวเดียวกันอันเดียวเลย มันจะขึ้นสองอัน นึกออกปะ
แล้วเรากด switcher นะ
ได้
ให้พี่ตรงเพชรดูว่าใส่ไม่ใส่ทำ
เนี่ย
ถ้าเอาโลโก้ออก
เห็นไหมโลโก้
ช่วงจังหวะเอาสวิตช์โลโก้
อืม
เห็นไหมเวลาอธิบายปุ๊บมันจะมีจอเล็กอะไรเงี้ยเรา
อ่าลองเอาโลโก้ก่อนดิพี่
เฟรมแรกก่อน
อันนี้ฟิตไว้เหรอ
อืม อันนี้ มันต้องเอาอันนี้ออกก่อน แต่มันก็ fade ดีนะ
อืม
ก็มันก็ smooth ดีนะ
อันนี้มัน อันนี้คือมันเป็น โอ บี เอส ไงทีเนี้ย โอ บี เอส มันกว้างกว่าโปรแกรมที่เราจะ conference แบบประชุมออนไลน์กัน ทีนี้ พอประชุมออนไลน์กันเราต้องแบ่งห้อง เขตหนึ่งนี่ร้อยกว่าใช่ไหม
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบก็ ถ้ามีโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งคอมเครื่องหนึ่งอ่ะ จะใช้แค่ห้องละหกสิบ ห้องละหกสิบเหมือนเดิมเพื่อเพื่อลดภาระของ bandwidth bandwidth เพราะว่าเราไม่มีเซิร์ฟเวอร์ของเราเอง
แต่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 
ก็เอาโน้ตบุ๊กมาจับของคอม
ใช่ แต่ถ่ายทอดสดอย่างเงี้ยมัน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 ไม่เหมือนประชุมอย่างนั้นอย่างเงี้ยมันมันคนรับชมได้เป็นพัน อย่างเงี้ย
แต่ว่าแค่การโต้ตอบมันก็ยังต้องใช้ VLoom เลย หรือว่าใช้ Zoom ใช้อะไรก็ได้ ใช้ Google ก็ได้ แต่ถ้าจะเอาแบบปลอดภัยเนี่ยที่ให้แนะนำเลย Google นะ ของ Google Meet เนี่ย
มีเนี่ยนะ
ปลอดภัย อ่านี่แหละ แต่ว่า คือ <laughs> พอทุกคนก็ต้องใช้ Gmail ในการเข้ามา เพราะว่ามันเป็นเป็นของ Google ไง ไอ้นั้นถามว่าดีดีตรงไหนดีตรงที่ว่ามันเห็นเขาเห็นหน้าตาได้ทุกๆคนไง มันไม่ต้องเก็บ bandwidth เพราะว่า Google มันมีเซิร์ฟของเขา
ทีนี้อ่ะเขาก็ยังอยากอยากที่จะได้ เป็นโทรศัพท์อ่ะ
แบบ
ใช้โทรศัพท์อ่ะ
Google มาใช้โทรศัพท์ได้ไหม
ใช่
ใช้ได้หมด
ใช้ได้
พวก Zoom พวกอะไรใช้ได้หมดเลย
แต่ของอันนี้มันไม่ได้ใช่ไหม
มันก็เหมือน VLoom นะ
วีรูมน่ะ
ฮะ
VLoom ก็
ประชุมได้
ก็มีแอป VLoom
อ่ะแล้วที่อบรมที่ประชุมกันอ่ะ ที่บอกว่าเน้นให้ใช้คอมใช้คอมอ่ะ
คือผมบอกเลยนะ ทุกแอปที่เป็น conference อย่างเงี้ย ถ้ามีคนมีจำนวนเยอะน่ะ ก็เน้นให้ใช้คอมทุกอันเลย เพราะสมมติอ่ะ ใช่ มัน มันคนเข้าเยอะรองรับเยอะ ถามว่าคอมกับมือถืออันไหนจะหลุดก่อนกันถ้าเน็ตมีปัญหา พี่กุ้งนึกออกไหมว่า สี่จี กับสายแลนสายแลนมันแรงกว่า อ่า สี่จี กับ Wi-Fi ยังไง Wi-Fi ก็แรงกว่า แล้ว อ่า โทรศัพท์บางคนอาจจะดี แต่ว่าเรารู้ได้ไงว่าโทรศัพท์ผอ.บางท่านจะแบบดีแบบ สามารถเข้ามา อยู่กับเขาได้อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
อ่า เราเลยเพราะว่าเราเลยแนะนำว่าถ้าประชุมอะไรที่เป็นคนเยอะๆ มันควรเป็นโน้ตบุ๊กจริงๆอ่ะ ที่เราแนะนำเขาเป็นโน้ตบุ๊กแล้วเวลาผอ.ชี้แจงมีเอกสาร ถ้าเขาใช้โทรศัพท์เขาจะเห็นได้ไงอ่ะ ผมขนาดสายตาผมมองเงี้ยผมยังอ่านไม่ค่อยจะออกเลยนะ แล้วประชุมออนไลน์มันซูมไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ซูมให้เขา